สวัสดีค่ะ
ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบ
พี่นิกทานข้าวยังคะ
ฝากท้องฟ้าและ
รอคนพาไปเลี้ยง หนูเหรอ
แทนฉันที
หนูเลี้ยงข้าวเปล่าอย่างเดียวได้ปะ อยากเลี้ยงแบบเปล่าโอ้ยพี่นัทขอบคุณค่ะ เลี้ยงข้าวเปล่าได้ปะพี่แบงค์ขอบคุณค่ะพี่นัทขอบคุณค่ะ ข้าวไม่ร้องสวัสดีค่ะ แป้เลี้ยงข้าวเปล่าแล้วส่วนพี่นิกจ่ายกับข้าว <laughs> ได้เหรอ ได้ด้วยเหรอ
คิดฮอดทุกมื้อบ่ลืมคำสัญญา
พี่ๆค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้หน่อยครับ
คืนเจ้าอีกบ่
พี่นัททานข้าวยัง
ยังห่วงหาคือเก่า
รอเธอคนเดียวสวัสดีค่ะ
คิดฮอดหลาย วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วง ไม่เคยจะห่าง